ประเทศไทย ประชากรเพิ่มขึ้น คนจนมากขึ้น โรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น แต่สถานพยาบาลไม่เพิ่มตามความต้องการ กระผม นายมารวยสุวานิช ขอนำเสนอให้จัดหาอาคารสูงของโรงพยาบาลเก่านำมาฟื้นฟู เปิดเป็นศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติจำนวน ห้าสิบ แห่ง เพื่อทำสงครามกับโรคระบาดโควิด และโรคติดต่อร้ายแรงที่จะระบาดในอนาคต รองรับภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกชนิด ทั้งน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว ไฟไหม้ สึนามิ ภัยจลาจล ภัยสงคราม จะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ หมอ พยาบาล หากบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ สามารถระดมจากประเทศต่างๆ แพทย์ไทยในต่างแดน จะเตรียมเตียงรักษาให้เพียงพอ อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ห้องอุณหภูมิลบ ห้องแลบ ห้องเอ็กซเรย์ ห้องฟื้นฟู ห้องออกกำลังกาย ห้องพักบุคลากร ห้องอาหาร ห้องรับรอง ห้องประชุม ศูนย์พักคอยสำหรับแยกผู้ป่วยจากครอบครัว แยกจากผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อ ป้องกันการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่น โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง ศูนย์รอคอย รอคอยอะไร ศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติ มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับชีวิตประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แต่หากไม่มีภัยพิบัติ เราสามารถรองรับการรักษาพยาบาลประชาชนได้ตามปกติ เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลแก่ประชาชนชาวไทย ไม่ได้ขัดผลประโยชน์ของโรงพยาบาลเอกชนแต่อย่างใด ศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติ สร้างครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดเวลาชั่วลูกชั่วหลาน เพียง เก้าสิบ วัน เปิดรักษาประชาชนได้ทันที ทุกเคสทุกกรณีของการเกิดภัยพิบัติ ค่ารักษาเพียง หนึ่งร้อย บาทสำหรับประชาชนคนไทย เมื่อทุกอย่างพร้อม เราก็ไม่มีอะไรให้วิตกกังวล ต่อไปนี้สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในประเทศไทย คือเมื่อเจ็บป่วยไม่มีที่รักษา ไม่มีเตียง บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ อุปกรณ์ไม่พอไม่ทันสมัย วัคซีนหมด สิ่งเหล่านี้คือหายนะ ซึ่งจะไม่มีวันเกิดขึ้น การจัดตั้งศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติ จัดซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้ออาคารสูง ทรัพย์ธนาคาร สถาบันการเงิน กองบังคับคดี ราคาเหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหากซื้อตามคำสั่งศาล ราคาจะลดลงมาอีก จัดซื้ออาคารสูงโรงพยาบาลเก่า ซึ่งมีมากมายหลายแห่งในประเทศ อาคารเหล่านี้มีความพร้อมในหลายๆด้าน ทั้งงานระบบและอุปกรณ์ต่างๆ ไม่เสียเวลาในการสร้างขึ้นมาใหม่ เมื่อศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติพร้อม ทุกอย่างพร้อม เราสามารถเปิดประเทศภายใน เก้าสิบ วัน กิจการร้านค้ากลับมาเปิดได้ตามปกติ ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตได้ดังเดิม เราก็สามารถฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ ด้วยความเคารพ กระผม นายมารวย สุวานิช ขอเสนอสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์มหาศาล มอบแด่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ